สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเล่นกิเลนกันในงบเบาๆสามร้อยบาทเราจะลงดู เราเริ่มเลยไปเลยไหมไปเลยปะไปเลยไหม
แต่
ฮะหรือว่าเล่นแบบเบาๆก่อน
หมุนหัว
เรา ตั้งสามร้อยบาทนะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไหม ไปเลยนะเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเลย
ร้อยสิบ จัดไปสตาร์ท ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะจ๊ะท่านผู้ชม ฮะ
อย่าพูดยาก
ทำไมอ่ะ ผู้ยันไม่ได้เหรอ มีอะไรปะ ทำไมผู้ยันโห คูณไม่มาเลยอ่ะ
ครูก็มาเนี่ยโอขาด
เกินไป
แต่เยอะกว่าครูหน่อย
เหรอ เป็น ก็ไม่มีสถิติตายตัว
ถ้าเราแตกเกินพันเราจะแจก
เราเล่นแบบเนี้ย แจกกันแล้ว
หนึ่งร้อยสองรางวัล
เออ
ครับผม เราก็มาลุ้นกันให้แตกดีกว่าครับผม
เซ็ง
โอเคมาผมตอนนี้
มาครับ มาครับ ไหนอะ
เจแถวแรกเจแถวหนึ่งเจแถวหนึ่ง เอแถวหนึ่งสวยคิวมาก่อน เอแถวหนึ่งเฮ้ยสวยเอ
อุ้ยสวยเฮีย
สวย ตอนนี้เราได้ free spin ด้วยเอ
สิบ อุ้ยสา
ไม่เป็นไรตอนนี้เราซื้อไปร้อยห้าสิบนะครับผม โอเคได้มาสิบสี่ free spin
เฮียเฮ้ย
สวยอุ้ยได้สอง
บวกสอง
free spin ว่ะสิบ J J สองเฮียลงผิดช่อง
เกินไปเอ้ยเฮีย ทำไมวะนิดเดียวเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมกดกระดิ่งด้วยผมจะได้แจ้งเตือนในคลิปถัดไปครับผม
มามา อุ้ยกินผักค่ะ
เฮ้ยประกาศประกาศปะ
ใช่
สวย K
สวย
J แถวสาม
เจ๊แถวสามมาจ้า
Q แถวสาม
คิวก็ได้อีสัตว์เอ้ยอี้เหี้ย
Q J โอ ถ้าถุงแถวสองนะบอกเลย
อยากได้เรือ อยากพายเรือ อยากพายเรือจังเลย
สิบสาม สิบสามไม่ใช่สิบสามสวยได้อยู่ไม่มีอะไรอ๋อมี J เชื่อมอยู่สิบ
เฮีย ได้ ได้ไหม โอ้
ขอถุงใหญ่แรกถุงเดียวหนึ่ง
ย ถุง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 ทองถุงทอง
ถุงหนึ่งสิบสามสวยได้สิบ
ไอ้เหี้ยสิบก็ยังดีวะไอ้สัตว์
ถุงต้องลงแล้วแหละประมาณห้าช่องอ่ะ
ถุงมาเหอะไอ้เหี้ย
ถุงมาถุงโอ้เกินไป
ไอ้สัตว์ อีดอกเกินไปไอ้เหี้ย
อ่ะ ไอ้สัสตอนนี้เราเหลือประมาณสิบสามฟรีนะผมตอนนี้เราก็บวกมา
ไอ้เหี้ยตอนนี้เราสิบห้า
ที่เหลือน่าจะเป็นกำไรแล้วนะครับผมถ้าไม่ว่าวหมดอ่ะนะ
ไอ้เหี้ยอย่ามาว่าวเหอะ
ถ้าว่าวสิบตาก็เกินไปเหี้ย
เกินไปอ่ะถ้าว่าวอ่ะ
เหรียญแถวสอง
เคยแบบ ว่าวเจ็ดร้อยห้าสิบว่าวหมดเลยไอ้เหี้ยเกินไปปะ มาดิ มา
เคสองเค
เคสอง
สวยน้องชาย
สวยน้องสา <laughs> น้องสา ไปไป
เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งสิบสาม
ไอ้เหี้ย
ได้ได้อยู่
ก็ยังดีได้อยู่
โอเคได้อยู่
ตัดมา
สวยเต็มกระดาน
สวยไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ไม่เต็มสัตว์สี่ช่อง ตอนนี้บวกไปร้อยเจ็ดสิบสองครับผม
มาแล้วตอนนี้บอก เนี่ยขอทีเดียวทีเดียวพอไหม
โคตรสุดโคตรสุดอาจจะเปิดเรียวเลิกครับผม
ที ทีเอาไหมถึงเดียวเลือกเลย
อาจจะเปิดเรียวเลิกครับผม
เนี่ย
สวย
สวยสัตว์เอ้ยเคมา
โอเค
ดอยเหี้ย
โอ้ยลงผิดช่องน้องชาย แหม คลิปที่แล้วผมลงแคนเช่นวินไปแม่งยับบอกเลยยับ
อาแปะปะ
มันมันเหมือนกับเซิร์ฟมันหน่วงมันก็เลยไม่ค่อยแจกครับผม เคได้สิบ
โอ้ย
สิบเปลี่ยนเป็นเคสิบเปลี่ยนเป็นเคเค ไอ้เหี้ย
โอ้
มึงเอามึงมีสองตัวมึงไม่เปลี่ยนเป็นเคบ้างวะเพื่อน
ย
มาอันนี้มังกรของพี่ สวยได้เจเคสองสิบสาม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
น่าจะเหรียญมั้ง
เออเหรียญ
สวยได้เค
เหรียญมาดิ
เอ้ยได้ได้สิบครับผมขอโทษครับผม โอ้ยถ้าเอแต่แรก้นะ
โอ อีเหี้ย
อีกสามฟรีครับผม โอ้ยอย่าว่าวผมว่าน่าจะว่าวหมดนะผม
เออมันในนั่นแหละโอ้เรือน่าสวยเลย
เรือหนึ่ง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  หนึ่งเรือ
อีเหี้ยสิบก็แบบอืมตัว
โอ้หลังๆมันจะว่าวแล้วอะ
ว้าวแล้วไอ้เหี้ย
ขอแค่เค ไอ้
ไอ้สัตว์
ขอเคไปคิว
เอาไงต่อดิ
สั่นขวานเนี่ย
เอาไง
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมบวกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับผมเดี๋ยวใคร เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงเรื่อยๆนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้เป็นช่องใหม่ เร็วๆนี้อาจจะมีแจกนะครับผมก็คอยเป็นกำลังใจด้วยครับผมคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย โอเค